นี่ค่ะบอนสีที่เราเคยทำคลิปปลูกในน้ำไปนะคะ ตอนนี้นะคะเห็นว่าน้ำใสแจ๋วมากเลยค่ะ น้ำใสมากนะคะ และน้องเขาก็ยังไม่ตายนะคะ ผ่านมาหลายวันแล้วค่ะ วิธีนี้สามารถทำได้จริงนะคะ ได้ผลจริงค่ะ ปลูกในน้ำได้จริงค่ะ สามารถนำไปตั้งโชว์ได้เลย สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าน้ำฝนเนี่ยก็ดีต่อต้นไม้ของเรามากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็มีไม้บางประเภทนะคะ ที่ไม่ค่อยถูกกับน้ำฝนเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่อง Mama Peang Lan View ค่ะ และอย่าลืมนะคะ เพจ Facebook นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ และตอนนี้เรามี Open Chat ค่ะ หรือว่า LINE Group ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้า Open Chat ได้นะคะ หรือว่าจะสแกน QR Code เข้าไปเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบอนสีสวยๆกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ฝนก็ได้ตกลงมานะคะ แต่ว่า พอเพื่อบอนสีของเราได้รับน้ำฝนเนี่ยก็ทำให้มีการแตกยอดแตกกอนะคะ แตกพุ่มใหม่เยอะเลยนะคะ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ได้ดีกว่าน้ำประปาค่ะ เพราะว่าน้ำประปาของเราเนี่ยต่อให้เราจะลดแล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ไม่ได้มีอัตราการแตกหลอดใหม่เร็วเท่ากับโดนน้ำฝนค่ะ แต่ว่าก็มีบางชนิดนะคะ ที่ไม่ชอบน้ำฝนอย่างเช่นต้นนี้ค่ะ นี่ก็เมืองเกาะเกร็ดของเรานะคะ เมืองเกาะเกร็ดเนี่ยก็จะ มีแต้มด่างขาวนะคะ นี่อย่างใบนี้นะคะ มีด่างขาว แต่ว่าใบนี้นะคะ ไม่มีด่างขาวติดมาเลยค่ะ ก็เพราะว่า ปริมาณไนโตรเจนเยอะเกินไปค่ะ แล้วไนโตรเจนนี่มาจากไหนนะคะ ก็มาจากน้ำฝนนี่แหละค่ะ เมื่อฝนนะคะ ตกลงมาเนี่ย หรืออาจจะมีฟ้าแลบฟ้าร้องก็ได้ ทำให้น้ำฝนเนี่ยชะล้างไนโตรเจนในอากาศนะคะ ลงมา ทำให้กลายเป็นน้ำแล้วก็ตกลงพื้นดินนะคะ เมื่อบอนสีที่มี ติดด่างขาวหรือว่าไม้ด่างเนี่ยได้รับน้ำฝนไปนะคะ ก็จะทำให้เจริญเติบโตดีค่ะ แต่ว่าจะทำให้ความด่างของเขาหายไปค่ะ อย่างใบนี้นะคะ ก็เป็นใบเขียวทั้งใบเลย เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยนะคะว่า อ้าว อยู่ในตู้อบนี่ทำไม ไปโดนฝนได้ยังไงนะคะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยนำออกไปไว้นอกตู้มาค่ะ เพราะว่า เราอยากให้เขาได้รับแบบ แสงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เขาแข็งแรงกว่าอยู่ในตู้ค่ะ เพราะว่าอยู่ด้านนอกเนี่ยก็จะแข็งแรงกว่า แต่ผลที่ได้นะคะ ใบเขาเขียวค่ะ แล้วก็ ไม่มีด่างขาวติดเลยนะคะ ก็เพราะว่าเขาโดนฝนด้านนอกค่ะ เราเลยนำเขากลับเข้ามาในตู้นะคะ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยจะช่วยให้เขาเจริญเติบโตดีค่ะ แต่ว่าด่างขาวจะหายไปค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะของน้ำฝนค่ะ ส่วนมาดูต้นนี้นะคะ อันนี้คือเบญจรงค์น้ำทอง เราได้ไว้ในตู้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาติดด่างทุกใบนะคะ เพราะว่าไม่โดนน้ำฝนค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีบอนกระดาษด่าง หรือว่ามีออดิบด่างไม้ด่างต่างๆนะคะ ก็ ให้ระวังไม่ให้โดนฝนมากเกินไปค่ะ เพราะว่า ในน้ำฝนเนี่ยมีไนโตรเจนเยอะค่ะ แล้วไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตดี แต่ว่าด่างขาวจะหายค่ะ ใบเขาก็จะเขียวชอุ่มนะคะ เขียวสวยเลยค่ะ แต่ว่าด่างขาวหาย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไม้ด่างเนี่ย เมื่อถึงหน้าฝนก็ให้เก็บเข้าตู้นะคะ เขาจะได้ติดด่างตลอดปีค่ะ ส่วนสำหรับต้นไม้อื่นๆนะคะ ไม้เขียวหรือบอนชนิดอื่นเนี่ย ก็สามารถนำน้องไปรับน้ำฝนได้ตามปกติเลยนะคะ เพราะว่าไนโตรเจนเยอะเนี่ย ก็จะช่วยให้เจริญเติบโตดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสาระน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับน้ำฝนของเรานะคะ แล้วก็การดูแลต้นไม้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็สามารถ พิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ เราจะอ่านทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีค่ะ สวัสดีค่ะ